ลงเล่นแรงใหญ่กับคนในแคนสิเป็นจังใดไปเบิ่งกันเลย จังหวะนี้ก็มีคนเพื่อนก็บอกว่าแล่นมายิงเลยข้อยก็เลยจับลูกซองยิงไปรัวๆมันก็เลยดาวแต่ว่าทีมมันตายหมดตี้ แล้วมันก็มีคนที่ขี่สเก็ตบอร์ดมา เอาความกล้ามาแต่ไสแต่ว่าข้อยก็ยิงมันดาวไปซอดนี่ก็แล่นไปแล่นมากับคนผู้เดียวข้อยก็เลยจับลูกซองโดดไปยิงมันเกือบตาย แต่ว่าเพื่อนมายิงก่อน และอยู่ๆเน็ตก็มาหลุดตอนนี้กำลังว่าสิเก็บศพแล้วเพื่อนก็มาดาวสองคนพร้อมกันไปถึกอีหยังมาข้อยก็เลยเข้าไปซุบเพื่อนทั้งสองคนต่อ แล้วก็มาออกทางนอกและก็มาเห็นคนที่กำลังยิงเพื่อนข้อยและข้อยก็ยิงช่วย และก็มีเพื่อนมันมาอีกข้อยก็เลยยิงไปสองนัดจนมันดาว แล้วก็พาไปซุบเพื่อนต่อตั้งไอวอกันแบบนี้เลยกำลังขี่สกีอยู่ดีๆ แล้วก็ถึกยิงดาว แล้วเบอร์สามก็ดาวไปคือกันอยู่ใกล้ต้นไม้เลย เบอร์สี่ตัวผู้หญิงก็สิช่วยตั้งไอวอแต่มันก็เจาะไอวอเลย ตอนนี้ยังเหลือแต่เบอร์สองสิไหวหรือบ่แต่ก็นั่นแหละถึกลมยิงไปเรียบร้อย